อันนี้ก็เป็นบ่อต้มไม้ไผ่หรือว่าบ่อแช่ไม้ไผ่ก็ได้เนาะทำจากเหล็กเพื่อเราการขนย้ายได้จะได้สะดวกเนาะ ถ้าเราทำเป็นบ่อซีเมนต์เราจะเคลื่อนย้ายไม่ได้อย่างเงี้ยนะอยู่ที่หน้างานนะครับผมอย่างกับหน้างานอย่างเงี้ย เราแช่ไม้ไผ่ ก็ได้เยอะนะครับเนี่ยต้มไม้ไผ่อย่างเงี้ยใช้การต้มไม้ไผ่เนี่ย มันข้อดีก็คือมันจะได้ไวเนาะ จะได้ไวคือการใช้งานเนี่ยคือต้มจากอุณหภูมิที่น้ำเดือดเนี่ยประมาณสัก2 ชั่วโมงเราก็เอามาใช้งานได้ละ แต่ว่าต้มได้ปริมาณเยอะอย่างเงี้ยวิธีการป้องกันมอดมีหลายๆวิธีนะ แต่ว่าไอ้ผมก็มีทั้งบ่อซีเมนต์บ่อหลายๆบ่ออันนี้เป็นบ่อเหล็กแผ่นหนึ่งนะ เหล็กแผ่นหนึ่งแล้วก็เอามาพับขึ้นเลยครับเนี่ย พับขึ้นรูปเนาะเหล็กประมาณสัก2 มิลนะครับ2 มิล3 มิลถ้าหนักถ้าใหญ่เกินไปก็ไม่ไหวครับ การขนย้ายยากครับผมนี่เนาะ อันนี้ก็บ่อนี้ยาว10 เมตรนะครับเนี่ยกว้าง80 เซนนะ6 ล้อพาดยาวอย่างนี้เลยครับ เวลาจะพี่ๆเขาจะเอาไปใช้ตามหน้างานอย่างเงี้ยนะไม่ต้องขนไผ่มาครับมันเหมาะกับคนที่ว่ารับเหมาก่อสร้างอะนะ พี่ๆเขารับเหมาก่อสร้างบางครั้งเอาไปใช้หน้างานอย่างเงี้ย เราซื้อไม้ไผ่จากสวนมา เสร็จแล้วเราก็ แช่ไปด้วยอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ยาว10 เมตรเลย ขึ้นงานโครงสร้างได้สบายมากครับผม ดูไอเดียเผื่อพี่ๆเขาจะเอาไปทำต่อยอดรายได้นะครับเนี่ย นี่ก็ผ่านการต้มมาแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่ามันจะใช้ฟืน ปริมาณค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ น้ำปริมาณน้ำก็เกือบ 7-8 คิวครับเนี่ย นี่นะครับ ใส่น้ำได้เยอะอยู่ เพราะว่ามันบ่อสูงประมาณสัก70 เซนครับ ความสูงจากขอบบ่อเนี่ย นะครับ ประมาณ 60-70 เซน แล้วก็ยาวไปเลยครับนู่นเลย เราใส่น้ำ10 เมตรก็5คิวเนาะ ถ้าเราเอาใส่น้ำครึ่งหนึ่งนะ น้ำ5 คิวนี่ก็โอ้ ถ้าเราไอ้ที่เขาเอาไปต้มทีหนึ่งก็ใช้งานวิธีการต้มเดี๋ยวจะมีอยู่ในคลิปนะครับผมที่ว่าผมต้มให้พี่เขาดูเนาะ หรือว่าบางท่านก็ไม่สะดวกก็แช่เอาได้แช่ก็ประมาณ6 วัน 7 วัน ก็เป็นอันนี้ถามว่าต้นทุนสูงไหมต้นทุนค่อนข้างจะสูงกว่าบ่อซีเมนต์นะ แต่ว่าข้อดีคือมันขนย้ายได้สะดวก เหมาะกับการจัดการเนาะเหมาะกับที่ว่าเราจะย้ายไปย้ายมาได้อย่างเงี้ยผมอายุการใช้งานก็น่าจะเกิน 7-8 ปีขึ้นไปได้ครับผม ถ้าไอ้บ่อที่ดีที่สุดก็คือบ่อซีเมนต์นะเนาะ วิธีป้องกันมอดมันทำได้อยู่หลายๆวิธีครับผม ถ้างานบางงานเราก็ไม่ต้องต้มครับแต่ว่างานตัวนี้มันเหมาะกับการที่ว่าพี่ๆเขาจะเอา ไปใช้งานแบบชั่วคราวหรือว่าเราอยู่ไม่ประจำที่เหมาะกับที่ว่า พื้นที่ที่เราเช่าอย่างเงี้ยครับผม ถ้าเราเช่าอย่างเงี้ยเราทำสิ่งปลูกสร้างถาวรค่อนข้างจะลำบากเนาะแต่อันนี้ไม่ต้องนะครับ การขนส่งมันก็ไม่ยาก เดี๋ยวนี้มีถังไฟเบอร์ ถังอะไรอะไรด้วยนะ มีถังไฟเบอร์ ถังอะไรด้วย การทำงานนะครับ